สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อยู่กับพวกเราสองคนครับผม Caztoon ครับ
ผม 9meatball
ใช่ครับวันนี้เราจะมาร้องแล้วก็มาเล่นให้ฟังนะ อาจจะแปลกตาหน่อยฮะแต่ทนฟังเราหน่อยละกันครับ กับเพลงแรกที่เรา featuring กัน
ครับผมรถของเล่นนะรถของเล่นพูดเลยรถของเล่น
สองคนเลย โอเคนะมาฟังกันแล้วกันฮะทนฟังหน่อยนะนะจ๊ะโอเค
พ่อครับพอจำได้ไหมในวันที่ผมนั้นเป็นเด็ก กับรถคันเล็กคันโปรดนั้น
สุขใจบนถนนที่มีในจินตนาการ แค่ไขละและให้วิ่งไป
จนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งไกล และเร็วกว่า
พอจำได้ไหมผมทำในวันนั้นเพื่อของที่ผมปรารถนาผมร้องว่างอแงจนกว่าพ่อตามใจ
มันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ ผ่านมาก็เริ่มสงสัยว่าตัวกับใจมันทนไหวหรือเปล่า นี่คือความเหงาหรือใจมันใหญ่ไป
พอครับคือว่าความรักนั้นมาเติมเต็มที่ว่างในใจ อยากรู้มีใครที่ไหนหรือเปล่า
ก็เมื่อได้เห็นเพื่อนเขารักกัน อย่างนั้นผมควรจะ ยินดีให้
แต่ว่าปัญหาเพราะว่าเธอคนนั้นผมรักของผมยิ่งมากมายแล้วผมต้องทำยังไงให้เขาทิ้งกัน
มันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้ง ให้เขาและเธอทิ้งขว้างความรักแล้วเลิกรา ให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่า ต้องใช้กี่หยดน้ำตาให้เธอเห็นใจ
มันต้องใช้
น้ำตาแค่ไหน
ต้องร้องให้ดังๆให้เขาและเธอทิ้งขว้างความรักแล้วเลิกลาให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่า
ต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ
ประมาณนี้กับเพลงแรกครับ จะเป็นไงก็ฟังกันดูแล้วกันเนาะแต่คราวหน้าเดี๋ยวจะมีเพลงไหนมาให้ฟังอีกครับ
ถ้า feedback ดีก็เดี๋ยวมี3 4 5ตามมา
อย่าเลยเขาไม่ด่าก็ดีละ
อ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันใหม่แล้วกันฮะกับผมเราสองคนเหมือนเดิมนะจ๊ะ
แล้วคนถือกล้องนะ
ช่างมันเถอะครับ
อ่ะโอเค
ปิดคลิปละ